ครับ สวัสดีครับวันนี้ จะพามาดู เจ้า สปอร์ตทัวริ่ง CBR ห้าร้อย นะครับ เห็นพี่ๆเพื่อนๆถามมาว่า อยากดูวิธีการติดชิวหน้านะครับ นี่นะครับ ผมจะล็อกจะล็อกใส่ตัวรูกระจกกระจกเดิมเลยนะครับ จะเป็นตัว ตัวนี้น่าจะเป็นตัวของ ตัวยกชิวหน้าของอะไรจำไม่ได้ครับ สั่งมาในแอปส้มนะครับ ตัวละสามร้อยกว่าบาท ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ชิวหน้า CBR ห้าร้อย เอฟ นะครับ นี่ครับ ตัวผมจะยึดจนใส่ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับผมจะยึดใส่กับลูกกระจกเดิมนะครับ ส่วนส่วนตัวตัวนี้มันจะมาตรงตรงเลยนะครับ แล้วผมก็เอามา ดึงขาออก ดึงขาออกเพื่อเอามาใส่ให้มันตรงรูนะครับ ดึงขาออกเลยพูดง่ายๆว่างะขาออกนะครับ นะครับ นี่นะครับ จะปิดไฟกันครับอุ่นเครื่องก่อน ไม่ได้ขับนานนะครับ จอดนาน วอร์มเครื่อง นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่รูเดิมเดิมนะครับ ขันใส่รู ตัวเดิมนะครับ ตัวกระจกหน้านะครับ ส่วนตัวข้างบนก็จะเจาะ เจาะตัวนี้ครับ เจาะ เจาะข้างในนะครับ เจาะขันกับเข้ากับ เอ่อตัว ตัวซีลเดิมนะครับ นะครับหมุนเครื่องก่อน พอแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวข้างบนก็จะขันเข้ากับตัวนี้เลยครับอยู่นะครับนี่ ผมว่าแน่นอยู่นะครับ ครับร้อยสี่สิบนี้สบายครับ แน่นอยู่ครับ แน่นดี ส่วน ดูตัวนี้ก็ ก็เจาะเอาครับ แล้วก็ดูให้มันตรงแล้วก็ เจาะ เจาะเองนะครับ เอาสว่านเจาะ เอาทาบใส่ก่อนแล้วก็สว่านเอาเจาะให้มันตรงกับตัวนี้ครับ ตรงกับ ตัวที่มันมียึดมาให้ครับ แล้วก็ใช้บูทนะครับ ล็อกเข้ามาข้างในเลย ง่ายๆครับ น็อตก็ซื้อเอาตัวละห้าบาทสิบบาทนะ โมดิฟายเข้าไป นี่ครับ ยึดใส่ข้างหน้าเลยนะครับ แน่นครับ ผมว่าแน่นอยู่ครับร้อยกว่าสบายครับ ดีครับ ผมอาจจะเสียอย่างเดียวผม เพราะว่ามันมันมันมืดไป ก็จะเปลี่ยนใหม่อยู่ เวลาขับตอนกลางคืนนะครับ มันมัน มันจะพอดีกับหัว พอดีกับหัวกันน็อกเลยนะครับ แมลงจะเต็มตามนี้นะครับ โอเคครับ โอเค นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับวิธีการยึด ยึดชิวหน้านะครับ ก็ ดูดีครับ สำหรับ ผมนะครับ <laughs> สำหรับเพื่อนๆพี่ๆก็ ลองทำตามได้ครับผม เดี๋ยววันหลังจะ รีวิวให้ดูกล่องนะครับ กล่องท้าย นี่ครับ เอฟ ทู นะครับ นี้พอแค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับ